ข้อหารือการใช้งบประมาณในการจัดซื้อครุภัณฑ์รถบรรทุกขยะมูลฝอยแบบอัดท้าย ซึ่งงบประมาณเนี่ยได้ตกเป็นเงินสะสมไปแล้ว จะมีวิธีการดำเนินการอย่างไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของการใช้เงินงบประมาณ ซึ่งเป็นเงินสะสมนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการจัดซื้อรถบรรทุกขยะนะครับ ปรากฏว่าดำเนินการไม่ทันในปีงบประมาณ งบประมาณเนี่ยตกเป็นเงินสะสมนะครับ ทีนี้ ท้องถิ่นเนี่ยยังมีความจำเป็นที่จะต้องจัดซื้ออยู่ จะสามารถดำเนินการได้อย่างไรนะครับ ซึ่งกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้มีหนังสือตอบข้อหารือในประเด็นนี้เนี่ยเป็นหนังสือด่วนมากที่มท 0808.2/21732 ลงวันที่ 15 ธันวาคม 2565 นะครับ หนังสือฉบับนี้เนี่ยเป็นการตอบข้อหารือของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งจังหวัดปทุมธานีได้หารือกรณีเทศบาลเมืองคูคต ซึ่งได้รับอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พ.ศ. 2562 เป็นค่าจัดซื้อครุภัณฑ์รถบรรทุกขยะมูลฝอยแบบอัดท้าย เป็นเงิน 4,800,000 บาท โดยดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างในปีงบประมาณ 2564 และได้ประกาศ ผู้ชนะการเสนอราคาแล้วนะครับ แต่ปรากฏว่ามีผู้อุทธรณ์ผลการจัดซื้อโครงการดังกล่าว จึงได้ส่งรายงานความเห็นการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนเนี่ยให้กับกรมบัญชีกลางพิจารณา ซึ่งเป็นช่วงของปลายปีงบประมาณ 2564 และเทศบาลเนี่ยก็ได้ทำหนังสือขอทำความตกลงยกเว้นการปฏิบัติต่อผู้ว่าราชการจังหวัดตามระเบียบ การเงิน ข้อ8ข้อ 59 แต่ว่าก็ไม่สามารถดำเนินการได้ทัน จึงทำให้งบประมาณดังกล่าวเนี่ยตกเป็นเงินสะสมนะครับ เทศบาลเนี่ย ยังมีความจำเป็นที่ต้องดำเนินการจัดซื้อรถบรรทุกขยะมูลฝอยดังกล่าวข้างต้น และปัจจุบันเนี่ยคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนได้แจ้งผลการพิจารณาให้เทศบาลเนี่ยกลับไปดำเนินการตามในมาตรา 119 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง แต่เนื่องจากงบประมาณดังกล่าวเนี่ยตกเป็นเงินสะสมของเทศบาลไปแล้ว จึงขอหารือแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้อง เพื่อที่จะแจ้งเทศบาลเมืองคูคตถือปฏิบัติต่อไป ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้พิจารณาแล้วเนี่ย ได้มีความเห็นว่าตามระเบียบ ว่าด้วยการรับเงิน การเบิกจ่ายเงิน ของท้องถิ่นพ.ศ. 2547 ในข้อ 89 เนี่ยกำหนดว่า ท้องถิ่นอาจใช้จ่ายเงินสะสมได้โดยได้รับอนุมัติจากสภาท้องถิ่นภายใต้เงื่อนไขดังนี้ 1 ก็คือกระทำได้เฉพาะกิจการซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น ซึ่งเกี่ยวกับการบริการสาธารณะการบริการชุมชนและสังคม หรือกิจการที่เป็นการเพิ่มพูนรายได้ ของท้องถิ่นหรือกิจการที่ทำเพื่อบำบัดความเดือดร้อนของประชาชน ทั้งนี้ต้องเป็นไปตามแผนพัฒนาท้องถิ่นตามที่กฎหมายกำหนด ประกอบกับหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐด่วนที่สุด ที่กควงเล็บกวจ 0405.2/ว1ลงวันที่ 2 มกราคม 2562 สรุปว่า คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐกำหนดแนวทางปฏิบัติตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างพ.ศ. 2560 โดยให้หน่วยงานของรัฐที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างจากเงินงบประมาณปีที่ผ่านมา จนได้ตัวผู้ชนะหรือผู้ได้รับการคัดเลือกแล้ว แต่ไม่สามารถลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงได้เนื่องจาก เงินงบประมาณเนี่ยถูกพับไปแต่หน่วยงานของรัฐยังมีความจำเป็นต้องใช้พัสดุนั้นและมีเงินงบประมาณในปีใหม่รองรับการจัดซื้อจัดจ้าง ที่ได้ดำเนินการไปแล้วดังกล่าว หากหน่วยงานของรัฐเนี่ยเห็นว่าการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างใหม่จะล่าช้า และอาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐหรือประโยชน์สาธารณะ หากมีความประสงค์จะนำผลการจัดซื้อจัดจ้างก่อนที่เงินงบประมาณจะถูกพับไปมาใช้กับ งบประมาณในปีใหม่ก็ให้กระทำได้โดยไม่ต้องดำเนินการกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ตามหนังสือว.1 ลงวันที่ 2 มกราคม 2562 นะครับ ซึ่งเป็นหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหา ในหนังสือฉบับนี้นะกำหนดแนวทางปฏิบัตินะครับว่ากรณีที่หน่วยงานเนี่ยได้ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง จนได้ตัวผู้ชนะหรือผู้ได้รับการคัดเลือกแล้วนะครับแต่ว่าลงนามในสัญญาหรือข้อ ไม่สามารถลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงได้เนื่องจากงบประมาณถูกพับไปนะครับแต่ว่าหน่วยงานของรัฐยังมีความจำเป็นต้องใช้พัสดุนั้นนะครับและในปีงบประมาณใหม่นะมีการตั้งงบมีงบประมาณรองรับในการจัดซื้อจัดจ้างที่ได้ดำเนินการไปแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่ง การดำเนินการในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยถ้าดำเนินการใหม่เนี่ยก็อาจจะล่าช้า แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐนะครับเพราะฉะนั้นหากประสงค์จะดำเนินการจัดซื้อจัด ประสงค์จะนำผลการจัดซื้อจัดจ้างก่อนที่เงินงบประมาณจะถูกพับไปเนี่ยมาใช้กับงบประมาณปีใหม่ก็ให้กระทำได้นะครับโดยไม่ต้องดำเนินกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างใหม่นะครับ และกรณีที่หารือเนี่ย เทศบาลเมืองคูคตได้ตั้งงบประมาณรายจ่ายปี 62 ในการจัดซื้อ รถบรรทุกขยะมูลฝอยแบบอัดท้ายนะครับ เป็นเงินจำนวน 4,800,000 บาท ซึ่งก็ได้กันเงินและขยายเวลาเบิกจ่ายเงินตามระเบียบ ดังกล่าวในข้อ 59 แล้วนะครับแต่ว่าไม่สามารถก่อหนี้ผูกพันได้ทันเนื่องจากต้องรอผลการพิจารณาของคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์จากกรมบัญชีกลางทำให้งบประมาณเนี่ยตกไปเป็นเงินสะสม ซึ่งปัจจุบันคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ได้แจ้งผลการพิจารณาให้เทศบาลเนี่ยกลับไปดำเนินการในขั้นตอนการพิจารณาผลการเสนอราคาของผู้ยื่นข้อเสนอให้ถูกต้องตามในมาตรา 119 วรรค 2 แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ เพราะฉะนั้นหากเทศบาลเมืองคูคตเนี่ยดำเนินการตามที่คณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์แจ้งแล้วนะครับแล้วก็มีความจำเป็นต้องใช้เงินสะสม ซึ่งถือเป็นงบประมาณปีใหม่เพื่อดำเนินโครงการดังกล่าวต่อไปเนี่ยเทศบาลเมืองคูคตก็อาจจะทำความตกลงกับปลัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อขอยกเว้นการปฏิบัติตามข้อ 89 นะครับ ซึ่งปลัดกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนแล้วนะครับ ตามคำสั่งกระทรวงมหาดไทยที่ 1268/2563 เรื่องการมอบอำนาจให้ผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนลงวันที่ 19 พฤษภาคม 2563 ก็สามารถกระทำได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น งบประมาณเนี่ย ถูกพับไปตกเป็นเงินสะสมนะครับแต่มีความจำเป็นที่ต้องดำเนินโครงการนั้นต่อไปซึ่งกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยได้ ดำเนินการไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่สามารถลงนามในสัญญาหรือข้อตกลงได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หน่วยงานของรัฐเนี่ย จะนำผลการจัดซื้อจัดจ้าง ก่อนที่เงินงบประมาณจะถูกพับไปมาใช้กับปีงบประมาณใหม่ก็สามารถดำเนินการได้นะ